ตัวนี้ทั้งตัวใหญ่ก็ตัวนั่นอีกแล้วก็
ตัวนี้เป็นงัวท้องสองค่ะ
งัวท้องที่สองใหญ่แล้วก็
นี่ใส่KF31แยกเพศไปค่ะ
ตัวนี้ท้องประมาณ
ตรวจท้องเรียบร้อย
3 เดือน KF31 แยกเพศตรวจท้องแล้วหน้าหนกๆนุ่นๆโครงสร้างใหญ่ๆยกๆ
ตัวนี้อายุ95,000ค่ะ
ตัวใหญ่ๆนี่ไหม
ค่ะ
เอาเห็นผมพยายามที่ให้พี่น้องเห็นสีชัดๆนะครับเด้อตัวนี้ นี่ อยากได้เมาเลยตัวใหญ่สูงกว่าสิเกือบ150พุ่นละครับแต่ละตัวอยู่นี่นะครับเด้อ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับมื้อนี้ผู้ใดอยากจะได้งัวเฟลมใหญ่ๆจัดๆนะครับเด้อ จากเปียกฟาร์มนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ทางแม่มวยนี่เพิ่นก็เอามาให้พี่ให้น้องได้เลือกได้ชมหลายตัวนะครับเด้อที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ครับพี่น้องก็งัวท้องสุโตเด้อครับพี่น้องครับใหญ่ๆยาวๆนะครับเนาะประเภท150 160ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็จัดมาให้พี่ให้น้องได้ชมเต็มๆแน่นอนครับผมแล้วก็พร้อมนี่นะครับปีนี้มีงัวสาว F2 ที่บ่เคยเปิดราคาจักเถื่อนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิพาเปิดให้พี่ให้น้องชมนะครับเด้อ แล้วก็ผู้ใดอยากจะได้ใส่ใหญ่ๆหยักๆนะครับพี่น้องนี่ตัวนี้เลยนะครับเด้อจังมาเบิ่งกันตัวนี้ใหญ่คักอีหลีครับพี่น้องครับนี่ผู้ใดมักงัวใหญ่ก็บ่ควรพลาดตัวนี้เลยนะครับเนาะ พิกัดก็อยู่ที่บ้านเปลือยตำบลหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับมื้อนี้ก็เอาไปพูดคุย กับทางแม่มุ้ยกันครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มีคลิปใหญ่ๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
ท้องจักโตครับคลิปนี้
ท้องมุดโตค่ะเนี่ย
ท้องสุโตนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ มีแต่ F2 สองตัวมีแต่เบบีสองตัวว่าในท้องว่า
อันนี้ก็ท้องคือกันนะครับพี่น้องครับ
จ้านี่เป็นเลือดลอยค่ะ
โอ้เลือดร้อยแม่จะเริ่มจากตัวไหนก่อนครับ
เริ่มจากตัวนี้แหละค่ะ
ตัวนี้นะครับโอ้ตัวนี้เลือดร้อยครับพี่น้องครับเอาจังมาเบิ่งกันนะครับเนาะใครอยากจะได้อยากจะชมเลือดร้อย เริ่มจากตัวนี้เป็นวัว F1 นะครับพี่น้องครับหมายเลข307ตัวนี้บักใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องครับนี่ ท้องพ่อได้ครับแม่ตัวนี้
ท้องใส่ วิโก้แยกเพศค่ะตัวนี้
ไซวิโก้แยกเพศท้องจักเดือนแล้วครับผม
ในประมาณ7 เดือนแล้วล่ะค่ะนมไข่แล้ว
ประมาณ7 เดือนนะครับพี่น้องครับงัวเฉียงๆเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่งเราจับเราลูบได้นะครับพี่น้องครับผู้หญิงเลี้ยงวัวกะบ่ต้องย่านครับพี่น้องครับ เป็นลูกที่ใดครับแม่ในท้องนี่
เป็นลูกแรกค่ะเป็นหัวสาวอยู่ค่ะ
โอ้เป็นงัวสาวลูกแรกพร้อม
เพิ่งจะได้2 ขวบเนี่ย
นี่นะครับพี่น้องครับ
2 ขวบกว่า
งัวนี่ตัวนี้นี่2 ปีอยู่ว่าซั่นหนอกบักใหญ่
2 ปีนิดนี่แหละ
2 ปีนิดๆนะครับตัวนี้งัวสูงอยู่เท่าไหร่ครับ160ถึงบ่
ประมาณ155บวกค่ะ
155บวกนะครับพี่น้องอันนี้มันสูงนะครับแต่ว่ามันยืนอยู่เตะในป่าหญ้าซื่อๆครับสูงบักใหญ่เด้อครับเด้อ
ค่ะ
นี่
นี่นอน
ตัวอย่างใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องครับนี่
หนุ่มๆมันดึงลูกสาว
ถ่าย บึกๆนะครับพี่น้องครับ นี่แหละ
แดงมาอย่าลูกสาวเจ้า
แม่ตัวนี้แม่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่230,000ค่ะ
230,000อันนี้คือว่าตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะให้เทียบกับความสูงของแม่เพิ่นเนาะครับเนาะกะที่150นี่จังแตงนี่สูง155บ่แตงให้เราเท่าไหร่ แต่155 นี่ไหมครับพี่น้องครับ
ประมาณ 155นี่แหละตัวนี้แต่มันสูง
นี่ สูงไงบ่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวนะครับเด้อจะให้เบิ้งทางนั้นนี่พี่น้องครับง้อหูเด้อครับเด้อบ่มีเตะบ่มีถีบครับผม203,000เบอร์โทรศัพท์นะครับพี่น้อง 0935297874นะครับพี่น้องครับนี่ ใหญ่คักใหญ่เนี่ยเด้อครับเด้อเบิ้งไกลๆนี่พี่น้อง
เลี้ยงดากครับพี่ออน
เอาผู้ใดเห็นบ่ชัดจังว่าเบิ้งตัวจริงอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้องครับนี่ พาไปเบิ้ง
แม่เพิ่นเป็นลูกของมดแดงค่ะ
ลูกของมดแดงนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งทางหน้า
ไปลูกไป
เดี๋ยวให้ น้องแตงจูงออกไปทางพุ่นนะครับเนาะ
ไปลูกไป เอา
นี่
พี่มาพี่มาทางพี่
ต้องนางเดินหน้าครับผมตัวใหญ่นะครับพี่น้องครับนี่
ไปสบาย
อย่างใหญ่เลยเดี๋ยวไปโชว์ให้พี่ให้น้องนะครับเนาะพุ่นออกไปข้างนอกนี่บักใหญ่เลยครับพี่น้องเห็นบ่
นุ่ม
อย่า ส่วนอย่าส่วนกันที่ลูกเฮ้ยนี่นะครับเนาะ นี่ไปดูเบิ้งไหมครับตัวนี้ออกมานอกข้างๆเห็นว่าพี่น้องครับตัวบักยางใหญ่ได้หละใหญ่ก็ค้นหุ่นครับพี่น้องนี่ อย่างใหญ่เลยหนอกใหญ่ๆลำตัวยาวๆพร้อม ราคานี่ส่งฟรีฮอดใส่แม่
ส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
ทั่วประเทศถ้าถือใจทั่วประเทศให้เลยพี่น้องครับนี่เห็นบ่แม่หมุยเราใจใหญ่ทีนี้ส่งฟรีให้ทั่วประเทศครับผม นี่เด้อ
น้องไข่จ๋าไข่จ้าง
นมมันนั่นตั้งมันสี่กิโลนมบักใหญ่เลยพี่น้องว่าสาวเอาเบิ้งโดนๆนะครับพี่น้องครับตัวนี้มันโตใหญ่
ค่ะ
สวยๆงามๆนี่แหละ
อันนี้เลี้ยงตั้งแต่น้อยพอละค่ะ
เลี้ยงตั้งแต่น้อยๆจนมันใหญ่เท่าสร้างแล้วพี่น้องนี่
ใช่ที่เอาไปประกวดอยู่
<laughs> ว่าเที่ยวไปประกวดอยู่นะครับพี่น้องครับนี่
<laughs> เอาไปลิน
เอาตำนี้บ่มีดอกครับงัวรุ่นนี้พี่น้องนี่ เบอร์โทรกับอยู่หน้าจอตรงนี้แหละครับแล้วก็เขามาเบิ่งตัวจริงอยู่หน้าคอกอีกที่หนึ่งนะครับเด้อนี่แหละส่วนหน้าส่วนตาครับผม นี่รูปร่างหน้าตาอันนี้แค่ตัวแรกนี่ครับพี่น้องครับ เห็นบ่ กีบเล็บบ่มีปัญหาดอกครับพี่น้องครับ
ตาแต่งให้ทุกตัวค่ะ
แต่งให้ทุกตัวแล้วเด้อครับพี่น้องตัวที่สองแม่จะเปิดตัวไหนครับ
เอาตัวนี้ค่ะ
เอาตัวอันนี้ข้างใหญ่ใหญ่ก็ตัวนี้อีกเด้อครับเดี๋ยวสิเบิ่งทางหลังนะครับเดี๋ยวให้เพิ่น มาจูงไปเบิ่งนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ทั้งตัวใหญ่ก็ตัวนั่นอีกแล้วก็
ตัวนี้เป็นงัวท้องสองค่ะ
งัวท้องที่สองใหญ่แล้วก็
นี่ใส่KF31แยกเพศไปค่ะ
ใส่ KF31 แยกเพศพ่วงหางบักใหญ่เด้อครับตัวนี้เด้อ นี่แหละ ตัวนี้สูงเท่าไหร่แม่
ประมาณร้อยก็สิสูงกว่าตัวนั้นจักน้อยๆนี่แหละค่ะ
ตัวนั้นน่าจะสูง155อย่างต่ำนะครับตัวนี้เกือบ160แต่แท้ตัวนี้นี่บักใหญ่ท้อง
ค่ะ
KF31 แยกเพศตอนนี้จักเดือนแล้วครับผม
ได้ประมาณ5 เดือนค่ะ
ท้องประมาณ5 เดือนเบื้องพ่วงหางกับเงาหางตัวนี้นะครับพี่น้องครับ
ลูกงามค่ะ
ตัวนี้ให้ลูกสวยอันนี้เขาโล้นธรรมชาติไหมครับพี่ทำนั้น
ค่ะโลดธรรมชาติค่ะ
โล้นธรรมชาติด้วยนะครับเด้อเดินเดินลูกเดิน เดินเดินเดิน
ไปลูกไป
นี่นะครับ ตัวใหญ่จริงๆเลยตัวนี้ เดี๋ยวเบื้องหน้าก่อนตัวนี้ลักษณะเด่นตัวใหญ่โล้นธรรมชาติพร้อมนะครับพี่น้องนี่แหละรูปร่างหน้าตานะครับเนาะเอาแม่ขอฟังราคาก่อนในตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่250,000ค่ะ
ตัวนี้250,000เด้อครับพี่น้องครับเอาให้พี่น้องมาเบิ่งนะครับว่า250,000มันโตใหญ่บักคักเด้อพี่น้องเด้อนี่ หางก็บักใหญ่นะครับเนาะนี่ไม่มีตำหนิเดี๋ยวสิให้เบิ่งโค้นหางนะครับพี่น้องโค้นหางกับบันไทยนี่แหละครับผม นี่ ใหญ่ๆบึกๆเลยนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อเอาเบื้องด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะ250,000นะครับพี่น้องตัวนี้เป็นงัว F1 นะครับผม วัว F1 นี่ให้เบื้องหน้าด้านหน้าชัดๆนะครับเนาะ นี่เชื่องด้วยนะครับพี่น้อง
ลูกสาวก็ได้ขายไปอยู่200,000พุ่นล่ะลูกสาวเพิ่นขายไปว่า
ตัวนี้ ลูกสาวนี่เป็นงัวขายไปแล้ว200,000 มาสั่นตัวแรกนะครับเนาะเอาเบื้องถ่ายยางอีกหน่อยครับ
ค่ะเป็น F2 ลูกหนึ่ง ไปลูกไป
ยางท่านก็ได้ เดี๋ยวสีเบื้องถ่ายยางนะครับพี่น้องครับงัวใหญ่ๆสิยางงามบ่ครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ้งนี่จูจะจูจะเลยแหละครับผมพุ่น
ไปลูกไป ท้อง กำลังสิท้อง
วนมาทางนี้ครับพี่นี่อ้อมไปเลย นะครับเนาะ เอาฝุ่นพี่น้องตอนนี้ของเรากำลังก่อสร้างอีกเลยนะครับเด้อเอาตัวใหญ่นะครับพี่น้องครับ
ไปผูกกัน
ตัวที่สองครับพี่น้องครับนี่มาเบิ้งใส่ปลาหญ้าเขียวๆนี่ นี่ โอ้พี่น้องครับว่าเป็นเดือดลอยเลยว่าป่านเลยนี่ตัวใหญ่คักใหญ่เนี่ยพี่น้องครับ ต้องมาดูใกล้ๆครับผมจึงจะเห็นว่ามันตัวใหญ่กว่าในกล้องอีกหลายเลยแหละครับ ตัวต่อไปตัวที่สามแม่จะแนะนำตัวไหนครับ
เอา หัวกระทบเลยค่ะลูกเพิ่งจะแยกลูกเสียไว้อันนี้สิขายแม่
โอ้ลูกยังได้หนีอยู่มันบ่ครับ
ลูกอยู่ในคอกนี่แหละค่ะ
ตัวนี้เป็นงัวล่ะกระทบใหญ่ๆแล้วก็ท้องพร้อมแล้วก็มีลูกอยู่ใน
ค่ะ
คอกนี้นะครับเด้อ
ท้องได้ประมาณ3 เดือนแล้วค่ะ
ตัวนี้ท้องพ่อใดครับ
ใส่ KF31 แยกเพศเลยค่ะ
ตัวนี้ท้องประมาณ
ตรวจท้องเรียบร้อย
3 เดือน KF31 แยกเพศตรวจท้องแล้วหน้าหนกๆนุ่นๆโครงสร้างใหญ่ๆหยกๆตัวนี้สูงอยู่ไทยครับแม่
160นี่แหละค่ะ
160ตัวใหญ่นะครับนี่เบิ่งเทียบกับคนเอารถพี่น้องครับ นี่บักยางใหญ่เลยนะครับเนาะ น่าจะเป็นลูกที่สองมันบ่ครับตัวนี้
ช่องสองค่ะนะ
ท้องที่สองนะครับพี่น้องครับนี่รูปร่างหน้าตานะครับพี่น้องครับ นี่แหละ เอาผู้ใดมักแบบนี้นะครับตัวนี้แม่ว่าเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อายุ95,000ค่ะ
ตัวใหญ่ๆนี่ไหม
ค่ะ
โอ้พี่น้องมาเอารถ95,000นะครับพี่น้องครับตัวบักใหญ่เลยนะครับ พวงหางกันใหญ่คือกันตัวนี้สูง160เด้อพี่น้องเด้อ
160ค่ะ
160ได้นะครับเนาะนี่
เชื่องเลย
ไทยหัวเฉียงๆนะครับว่าพวกน้องพวกอย่างบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับ เอาเบื้องด้านข้างด้านนี้พี่น้องจังสิเห็นว่าใหญ่คักนะครับเนาะ นี่เด้อครับเด้อ นี่ใหญ่ๆเลย95,000นะครับต่อรองได้สุโตเด้อครับพี่น้องครับนี่อยากจะได้ตัวนี้จับใส่กับตัวใดก็ได้นะครับเนาะ มะพร้าวใหญ่ๆเลย นี่ตัวใหญ่เด้อครับเด้อพี่น้องเอาบ่มีตำหนิเนาะแม่เนาะ
บ่มีตำหนิค่ะ
ไม่มีตำหนิครับผม ตัวต่อไปล่ะครับตัวใดครับ
งัวสาวค่ะ
สาวอันนี้ก็ท้องแรกเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
ค่ะงัวสาวท้องแรกได้ประมาณ6 เดือนกว่าๆนี่ค่ะ
6 เดือนก็กว่าตัวนี้ก็เป็น F1 นะครับเนาะ
ค่ะ
ตี F1 ให้แล้วตัวนี้ก็สูงกว่า450ได้
อันนี้ใส่แยกเพศตัวตะพ้นค่ะ
ใส่แยกเพศทศพลนะครับพี่น้องครับเป็นงัวสาวจักเดือนล่ะครับ
ในประมาณ4-6 เดือนกว่าค่ะ
ท้องทศพลแยกเพศ6 เดือนกว่า
อันนี้เรียบร้อยแล้วประกันท้องค่ะ
นี่นะครับตัวใหญ่ลึกๆเลยแหละพี่น้องครับตัวนี้ ตัวนี้รุ่นธรรมชาติเลือดเขาครับตัวนี้ เฮ็ดเขาคือกันนะครับเบื้องส้นหน้าตัวนี้บดก็ถือว่าไอ้
อันนี้เฮ็ดเขาค่ะ
บจัดอยู่ด้วยครับพี่น้องครับขอบหูนี่หน้าตา เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วอย่างงามเลยครับ นี่ หน้าอกไหล่กว้างๆเลยตัวนี้นะครับเนาะ นี่แหละครับผู้ใดมักแบบนี้มาเลือกมาชมได้เลย F1 หมายเลข344ตัวนี้อยู่เท่าไหร่ครับแม่
อยู่200,000ถ้วนค่ะ
200,000ถ้วนนะครับเด้อได้ความสาวความสดครับพี่น้องโครงสร้างกันใหญ่คือกันเนาะครับเนาะนี่ลึกๆพร้อมหมายเลข344นะครับเนาะเอา ขอมาเยี่ยมมาชมมาเบิ่งครับพี่น้องครับอยากจะได้งัวงามๆจากเปียกฟาร์มเพิ่นนะครับพี่น้องครับเรื่องอาหารการกินการจัดการการดูแลงัวเนี่ยบ่ต้องห่วงเลยครับพี่น้องครับนี่ ถือว่าดูแลดีเยี่ยมเลยแหละครับ200,000ถ้วนนะครับพี่น้องครับคุณ หางกันยาวลากดินพุ่นละพี่น้อง นี่เด้อผู้ใดมักงัวใหญ่มาเอาครับพี่น้องครับ นี่นะครับ รูปร่างหน้าตาครับผม ใหญ่ๆเลยนะครับใหญ่ทุกตัวจริงๆคุณตัวคุณก็ว่าเป็นหน่อยนะครับเอาตัวต่อไปตัวไหนครับแม่ เอาตัว F2 ก้อนป่ะแม่
เมียนค่ะ
เดี๋ยวเลือดลอยจังเบิ้งนะครับพี่น้อง
ตัวนี้บ่ได้เปิดนะคะเสียเขาเด็กน้อยเขาเสียไปประกวดโซ่ซื่อ
งานประกวดกับสีบนย่างสีนะครับเนาะ
เมียนค่ะ
อันนี้เอามาโชว์ซื้อนะครับเป็นง้อ F2 นะครับพี่น้องครับ
ได้ปี3 เดือนค่ะ
ปี3 เดือนนะครับพี่น้องครับ
เพิ่งจะเปิดเบื้องเงินใบว่าหัน
ปี3 เดือนก็ตัวใหญ่คักแต่เบิ้งเนี่ยสูงกับที่ซ้ำคนเลยพี่น้องเกือบ150เลยแม่ตัวนี้แม่ เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยจังซี่นี่ลูกของพ่อได้ครับแม่
ลูก KF31 ค่ะ
ลูก KF31 นะครับพี่น้องครับ นี่เด้อเนื้อหนังคอแข้งขาบักใหญ่เด้อแหละครับอยู่ใกล้ๆนี่ตัวนี้เนาะ หลังแตกๆนะครับพี่น้องครับ
เริ่มเป็นสัตว์แล้ว
นี่13 เดือนเป็นบ่นี่
แม่นค่ะ
เริ่มที่เป็นสัตว์แล้วครับพี่น้องครับ
หมูเพิ่นผสมแล้วตัวหนึ่งแล้วโอ้หมูเพิ่นผสม2
ง
ตัวแล้ว
งัวอยู่นี่ปีหนึ่งหรือ13 เดือนสิเพิ่นกันมันขึ้นเพิ่นผสมเลยเด้อพี่น้องครับอยู่นี่ ตัวนี้บ่ทันได้เปิดเด้อครับพี่น้องครับแต่จะเอามาให้พี่ให้น้องได้ชมนะครับเนาะ โอ้กล้ามเนื้อไหมพี่น้องอันนี้คืองัว F1 นะครับ
ใช่ว่าสิเอาไปเหรียญน้ำมูอยู่
KF31 นะครับพี่น้อง นี่ ใหญ่ๆเลยแหละครับผมนี่เบื้องเนื้อหนังเบื้องกล้ามถ่ายตรงนี้รถ เปิดงัวปีหนึ่งไหมพี่น้อง เชื่องหูดินไหมตัวนี้
เชื่องค่ะ
เชื่องบักคักเลยแหละครับพี่น้องเอ้า นี่มักแบบนี้ชอบแบบนี้มาเลือกมาชมมาเลยนะครับเนาะ
เชื่องค่ะ
ขันไม่เอาก็เสียได้อยู่ตีนะครับเนาะ อ่ะ นี่ เนื้อบักกวางเลยแหละครับผม อ่ะชมความสวยความงามครับ F2 อีกตัวครับใส่เดียวกันเลยครับพี่น้องครับ953ตัวนี้เป็นลูกพ่อได้ครับเนี่ย
ตัวนี้กับ KF31 กันค่ะ
KF31 คือกันครับพี่น้องครับหุ่น
กับอายุกับไล่ๆกันค่ะ
อายุไล่เลี่ยกันหุ่นนี่ที่ซ้ำกันเลยครับพี่น้องครับนี่ตัวนี้มันเป็นสัตว์เลยครับ
เป็นมันโค้งกันหลายรอบ2 รอบแล้วล่ะ
นี่เด้อครับเด้อ
ขึ้นรอบค่าขึ้นรอบนี่ชัดๆกันสิ
เอา นี่ส่วนหน้าตานี่ครับพี่น้อง
ตัดให้เลย
หน้าสวยแล้วกันหน้าเอิกใหญ่สุดโตเลยครับพี่น้องสองตัวนี่เนาะคือกันเลยครับผม นี่ เอานี่แหละสื่องัวใหญ่มูลค่าก็บ่ต้องพูดถึงครับพี่น้องครับหลายเลยล่ะผู้ใดได้ลูกงัวแบบนี้นะครับเนาะแม่ถามเนี่ยงัวใหญ่ๆจังซี่แม่มันตัวใหญ่ส่ำใดครับ
แม่มันกับประมาณ160ละค่ะ
กะสิจังหมู่รุ่นนั้นแม่นบ่
แม่นค่ะกันคือรุ่นหมูใหญ่น่ะ
โอ้ เนี่ยแหละครับพี่น้องผู้เพิ่นใส่สื่องัวใหญ่ไปเพิ่นก็อนาคตได้ลูกตัวเดียวเพิ่นก็ได้ทุนจังซี่แหม
ก็ซื้อมาราคาสูงเหมือนกันค่ะ
นี่
แม่เพิ่นก็
ลึกๆพร้อมนี่นะครับเนื้อหนังย่นคักอีหลีตัวนี้ ครับ ถ้ามีคนมาแอลเอาดิเพิ่นสาเพิ่นสู่ราคาแม่ขายบ่ครับ
ค่ะ ราคาถือกันกับปล่อยค่ะ
แต่ราคาได้กันนะครับพี่น้องเอา กะผู้เพิ่นมีงบถึงอยากได้งัวใหญ่ก็สิมีคือกันนะครับพี่น้องหลายคือกันนะครับเด้อเป็นลูกค้าเขาแม่มุ้ยเบิ่ง
วันหลังนี่เอาน้ำมา เทนี่ได้เลย
วางถาดว่าเขาได้3ผ้าครับ ใหญ่อีหลีเด้ป๊าดโถ เอาพี่น้อง นี่มาเยี่ยมมาชมเอาF2 ยังบ่หมดแค่นี้นะครับหมูสิเปิดราคาอยู่ทางในเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ่งตัวนี้ที่เห็นว่าเป็นเลือดร้อยนะครับแม่เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวบัดนี้สิพาเบิ่งเลือดร้อยครับพี่น้องครับอันนี้เลือดร้อยนี่อันนี้แม่เราได้มาใหม่มีใบเพชรบ่ครับ
มีค่ะมีใบเพชรอยู่ค่ะ
เพราะว่าเลือดร้อยผมต้องถามหาใบเพชรก่อนเลย
มีใบเพชรมีหลอดให้ค่ะเพิ่นใส่ แยกเพศนอกแล้วค่ะตัวนี้
แยกเพศอันนี้ท้องไปครับนี่
ท้องได้5 เดือนครึ่งแล้วค่ะ
โอ้ตัวนี้ท้อง5 เดือนเคิงมีใบเพชรแล้วก็มี
ค่ะมีหลอด
ใบผสมหลอดผสมแยกเพศนอกพ่อใดครับแม่
แม่นค่ะ
จำได้บ่
เบิ่ง บ่ค่ะอยู่ในมันอยู่ในใบเผื่ออยู่ในอยู่เฮียนพุ่นล่ะอันนี้บ่ได้เปิดค่ะอันนี้บ่ได้เปิดขายค่ะเอาลูกโชว์สิ
เอา เอามาโชว์เสื้อผมกันนึกว่าเปิดเนาะพี่น้องครับเอานี่แหละผู้ใดอยาก
บ่ค่ะ เอาออกมาเลยนะซิ
จะได้เลือดร้อยนะครับพร้อมใบซึ่งท้องแล้วกับพ่อนอกของ แม่มุ้ยนะครับเด้อเพิ่นมีให้เด้อครับพี่น้องครับนี่ตัวใหญ่ๆยาวๆสูงกะติ เกือบ150เลยพี่น้องครับนี่เอาเลือดร้อยก็มีให้ชมนะครับพี่น้องเด้ออยู่นี่ เอาบ่มีปัญหาหรอกครับน้องกับซีหัวสวยๆเลยแดงดีกล้ามเนื้อหลายครับพี่น้อง
อันนี้ว่าจะเอาเบื้องลูกเพิ่นก่อน
ไว้เถอะเบิ้งลูกนะครับเนาะ เอา นี่แหละครับเลือดร้อยก็มีให้ชมนะครับเด้อพี่น้อง นี่แหละเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งหมู F2 ที่จะเปิดราคาอยู่ในข้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ไปเบิ้งทางพี่น้อง บัดนี้เดี๋ยวผมกสิพายางเบิ้งอีกนะครับเด้อ ทางนี้นะครับเนาะ อันนี้ ผมมาเสี่ยวก่อนท่านมีอย่างอยู่มาบัดนี้เจียวหัวเขาได้หรือพี่น้องครับครบแล้ว
ค่ะจะเอามูละลอยกับลูก
โอเค
F2 มาไว้นี่
อาหารมื้อใส่อยู่นี่เป็นตองเจ็ดนะครับเด้ออาหารคนแล้วก็พวกนี้ก็จะเป็น ข้าวโพดนะครับ
นี่ครับเพิ่นอยากได้แม่ลูกคู่หนึ่งมีอยู่เนี่ย
โอ้แม่ลูกอยู่นี่มีอยู่เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
งัวอยู่ในคอกอีกหลายอยู่เด้อครับพี่น้อง
ค่ะเปิดแม่ลูกคู่นี่แหละ
แม่ลูกคู่นี้อันนี้เคยเปิดกันเป็นแม่ลูก
ค่ะเปิดไม่เป็นแม่ลูกค่ะลูกได้ประมาณดูได้2 เดือนแล้วเนี่ย
2 เดือน
มื้อนั้นเฮามาเนี่ยมันบ่งามมันนั่นมันฝนตก
โอ้ มันสีบ่ท่านเห็นบันไดมื้อนั้น
แม่นค่ะ
แต่ว่าตัวนี้บัดนี้สีแดงเข้มดีเด้อพี่น้องครับ
สีแดงบักคักเลยค่ะ
แม่นี่ F1 F2 นะครับเด้อเดี๋ยวผมเอามาให้ลูกมาเนาะ มาเร็วไปทางคุณไป
หูบักคักเอาพี่ลูกมา
ไปเร็วไปเร็ว
มาลูกมา
ไปทางคุณไปเร็ว ไปไปไป
ไปลูกมา
ไปไปเดี๋ยวทีไรไปทางคุณ
ไปไป ไปลูกไป
สีแดงดีนะครับเด้อทั้งแม่ทั้งลูกสีแดงทั้งตัวเลยครับผม
จะเชื่องบักคัก
เป็นลูกของไอ้พอตัวใดครับแม่นี่
อันนี้เป็นลูก KF31 ค่ะ
ลูก KF31 เจ้าเดือน
ได้2 เดือนเต็มพอดีแล้วเนี่ย
2 เดือนเต็มนะครับพี่น้องเอาบุรุษพี่น้องเห็นสีบ่นี่แหละครับผมนี่สีชัดๆนะครับน้ำมุมนี่เห็นเลยแม่นี่สูง150เบื้องด้านไหนเป็นง้อลูกแรกนะครับสาวๆอยู่
งวดทองแรกค่ะ
ง้อทองแรก นี่แหละครับรูปร่างหน้าตาด้วยครับพี่น้องนี่
เชื่องค่ะตัวนี้เชื่องค่ะ
ลูกKF31 ตัวนั้นแม่เนาะ
แม่นค่ะได้2 เดือนพอดีแล้วนะ
2 เดือน ไอ้คู่นี้เท่าไหร่แม่นี่
ตัวนี้อยู่200,000 บาทค่ะ
200,000ถ้วนนะครับพี่น้องครับสีแดงดีทั้งตัวนะครับเด้อนี่เห็นชัดป่ะครับผม
ลูกคนแดงแดง
แดงคักแดงแน่เดี๋ยวผมจะพาเบิ้งลูกก่อนนะครับ KF31 หมายเลข371นะครับเนาะ นี่นะครับ
เนื้อหนังนี่งามค่ะ
นี่เนื้อหนังดีสีดีพร้อมครับตัวนี้เอา แม่นี่สูง150ได้อยู่ด้วยพี่น้องเด้อตัวนี้
ประมาณ150
ประมาณ150นะครับเนาะนี่ครับผม
ก็ที่ง่ายขึ้นอีกหลายเติบพอเราฮอตท้อง
ครับ อันนี้งัวเฉียงๆนะครับพี่น้องครับนี่สีแดงจนเหลี่ยมครับพี่น้องเอาอยากจะได้มาชมตัวจริงอีกที่หนึ่งนะครับเนาะนี่ ตัวใหญ่ๆเลยนี่แหละรูปร่างหน้าตานะครับเนาะ เอาเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งหมูF2 ทางหุ่นนะครับพี่น้องไป นี่เบิ้งคอกงัวนี่เต็มอยู่หลายอยู่ด้วยครับพี่น้องทางหุ่นนะครับเนาะหุ่น มีแต่งัวตัวใหญ่ๆเลยนะครับเด้อ อันนี้ก็น่าจะเป็นงัวสาว
อันนี้อีเท่านี่ผสมแล้วค่ะอีเท่านี่ F2 ผสมเอาซื้อบามันนอกมาใส่ละ
อ้วนๆนี่เป็นตะแตกปอออกครับพี่น้องอ้วนครับอ้วนแน่เนาะ
อันนี้ผสมแล้วตัวนี้บ้านผสม
ครับเอาหลายอยู่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาไปดู นี่แหละพวกอาหารพวกที่เป็นไอ้ ข้าวโพด
ช่วงหนาฝนค่ะหนาฝนต้องตุนอาหารไว้
ตุนอาหารไว้บอกหลายด้วยครับพี่น้องแล้วก็อยู่นี่งัวที่อ้วนนี่แบบบุฟเฟ่ต์ด้วยครับพี่น้องแล้วก็งัวขาวตัวนี้ทองใครอยากได้มาเลยนะครับพี่น้องครับตัวบักใหญ่ด้วยครับเด้อตัวนี้สูง160กว่าครับผม ตัวใหญ่สูง160กว่านะครับอันนี้ผมยืนท้ายยุกไก่ซื่อๆเด้อพี่น้องขนาดยุกไก่ยังสิเต็มจอเลยนะครับเนาะ นี่ทองมาเลือกมาชมเอานะครับเนาะ นี่ขอมาเบิ้งเอาพี่น้องครับหลายๆไผมักงัวใหญ่นะครับ นี่ขาวล้นธรรมชาติด้วย นี่ นะทางไหนอย่างงัวหลายด้วยครับคุณ ต่อไปสิพาไปเบิ้งคอกที่เป็น
เปิด
F2 ที่จะเปิดราคาบ่ครับแม่ผมนี่
อันนี้ F2 มี2ตัวค่ะ
F2 มี2ตัวด้วยครับเดี๋ยวผมสิ
แต่ว่าอันนี้เปิดแค่4ตัวเนี่ยแต่ว่าตัวนี้ว่าได้เปิดค่ะตัวนี้ F2 อันนี้เอาแยกเพศนอกใส่แล้วได้10 กว่ามือแล้ว
อันนี้คือผสมให้แล้วเนาะแม่เนาะ
แม่ก็อันนี้ผสมแล้วอันนี้บด ได้เปิดราคาเสียวไปไว้น้ำไปไว้คอกไม้เนี่ย
โอ้อัน
อันนี้เอาผูกมันมาอยู่อัน
งัวอยู่นี่ปีนิดๆนี่เพิ่นผสมให้แล้วดิพี่น้อง
ค่ะอยู่นี่ปี3 เดือน
ปี3 เดือนนะครับพี่น้องครับนี่ ตัวใดแม่ที่เปิดแล้วคะ
ตัวนี้เปิดค่ะ
ตัวนี้เปิดเป็น
ตัวนี้เป็น
สีเทาๆด้วยครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมบอกไปทางคุณครับพี่น้องเห็นชัดไหม อึ๊บ มันเหลี่ยมตานะ ตัวนี้เป็น F
F1 ค่ะ
ตัวนี้ F1 นะครับพี่น้องครับ
ได้สิประมาณปี8 เดือนนี่แหละ
ปี8 เดือนสูงอยู่เท่าไหร่140ได้อยู่ดอกพี่น้อง
ประมาณ 145นี่แหละค่ะ
145ตัวใหญ่อยู่ด้วยครับพี่น้องครับอันนี้ผสมตัวใดกับแม่นี่
อันนี้ผสมใส่แยกเพศ KF31 เลยค่ะ
ใส่ KF31 แยกเพศเป็นงัวเท้าบนนะครับเด้อนี่แหละ
ตัวนี้กับตัวนี้ผสมพร้อมๆกันค่ะ
นะ ครับ
ได้
เอา
12 มือเนี่ย
นี่นะครับเด้อผสมไว้แล้วนะครับเนาะ เห็นป่ะพี่น้องตัวนี้แม่เปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่160,000 บาทนี่ขายในราคาเพิ่งผสมค่ะ
160,000นะครับพี่น้องครับ160,000ในราคาพร้อมผสมนะครับพี่น้องเด้อ
อันราคาผสมแล้วโอนแล้วราคาผสมแต่ว่าอันนี้เขาตีใส่ราคาหัวสาวให้ซื้อ
โอ้แล้วผสมให้แล้วตอนเปิดในราคางัวสาวเด้อพี่น้องครับ
แม่นค่ะ เพราะว่ามันพันได้ตรวจท้อง
ครับ ตัวต่อไปครับผม
ค่ะตัวนี้เป็นสัตว์อยู่แล้วเนี่ย
ตัวนี้เป็นสัตว์อยู่ท่านผสมนะครับพี่น้อง
แม่ก็ผสมตอนเย็นนี่แหละ
อันนี้ลูกพ่อใดครับนี่
อันนี้ลูกซีไว้ค่ะ
ลูก CY เด้อครับพี่น้องครับ นี่เด้อครับลูก CY 096ตัวนี้ก็สูง140กว่าเลยเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับแม่
ตัวนี้อยู่160,000ค่ะ
160,000เด้อครับพี่น้องครับอันนี้
มือเลี้ยงผสมให้พร้อม
สีไส้พ่อใดครับ
อันนี้ว่าสีใส่แยกเพศวิโก้ไว้ค่ะตัวนี้
สีไส้แยกเพศวีกู้เด้อครับพี่น้องเอา นี่รูปร่างหน้าตา
โอ้โมบ่ทัน
นี่นะครับเด้อผม มีมุมแค่นี้เด้อพี่น้องตัวใหญ่อยู่เด้อครับเด้อพี่น้องครับ นี่เท่าไหร่ก็แม่ตัวนี้
อยู่160,000ค่ะ
160,000คือกันนะครับพี่น้องครับนี่ราคาวัวสาวนะครับพี่น้องครับ
ซีตัวนี้ราคา160,000หมดค่ะเนี่ย
ตัวละ160,000นะครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ้งไกลๆนะครับนะมุมนี้เห็นชัดแล้วครับผม
เมี่ยงค่ะ
ตัวใหญ่คือกันนะครับเด้อตัวนี้ F ยังก่อนแม่
ตัวนี้ F1 โอ้ตัวนี้ F2 ค่ะ
ตัวนี้ F2 นะครับพี่น้องครับ F2 นะครับเนาะตัวต่อไปนะครับ160,000เบิดคือกันนะครับ
เมี่ยงค่ะ
ตัวนี้สีใหม่ๆเลยนะครับเนาะ
ตัวนี้ก็เป็นสัตว์
เอาตัวนี้ก่อนแม่เดี๋ยวตัวนี้ท่านเห็นชัดเอาตัวนี้ก่อน
ค่ะ ตัวนี้เป็นสัตว์ด้วยกันนะ
F1 ตัวนี้ท่านผสมเนาะ
จ้ารอบหน้านี่ผสมเพราะหอบแรกคือรอบแรกแต่ว่าตัวนี้มันคือรอบสองแล้ว
ครับตัวนี้ก็น่าจะ150ได้เด้อครับพี่น้องครับส่วนสูงลูก
อันนี้ก็ลูกซีไว้กันค่ะ
CY 096ครับตัวใหญ่เลยเด้อครับเด้อ นี่แหละครับไปทางคุณลูกไป
ไปลูกไป ตัวนี้ก็แต่งเล็บไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่พาเบิ้ง นี่ ท้ายปูดๆเลยนะครับเนาะนี่ตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับเบิ้งไกลๆนี่เนาะ160,000คือกันนะครับพี่น้อง
รอบหน้าก็ผสม
อันนี้งวจักเดือนละแม่
อันนี้ได้ประมาณปี6-7 เดือนนี่แหละค่ะ
ปี6 เดือนถึง7 เดือนนะครับพี่น้องครับ
อันนี้เป็นงัวสาวพ่อผสมเป็นงัวสาวอะไรรุ่นๆกันหมดเลยแหละ
เป็นงัวสาวรุ่นๆนะครับพี่น้องครับ16 ถึง 17 เดือนนะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาเบิ้งตัวนี้สีเม็ดบักขามใหม่เลยนะครับเด้อ
ตัวนี้เป็นลูก520ค่ะ
สีเม็ดบักขามใหม่ตัวนี้เป็นลูก SK 520นะครับพี่น้องครับ
ตัวนี้โล้นธรรมชาติ
ล้วนธรรมชาตินะครับเด้อ ตัวนี้เท่าไหร่แม่นี่
ตัวนี้ราคาเดียวกันค่ะอยู่160,000
160,000เช่นกันนะครับพี่น้องครับเอาเดินทางคุณลูกไปตัวนี้สีแดงดีนะครับพี่น้องครับเอานี่แต่ว่าพี่น้องที่เห็นชัดบ่บุ นี่นะครับ
โค้งกันเมีย
160,000เช่นกันนะครับอันนี้ไม่ได้เห็นเขาบ่ครับ
จ้านี่โล้นธรรมชาติ
ล้วนธรรมชาติเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่บักเผาแข้งขาดำบักดีเลยครับพี่น้องครับเอาเห็นชัดบ่ครับพี่น้อง
อันนี้เป็นสัตว์
ไปทางคุณลูกไป นี่ด้านท้ายนะครับพี่น้องครับตัวนี้สี
บ่ห้องดอกลูก
นี่นะครับเด้อ ให้เบื้องด้านนี้นะครับเนาะ
มื้อนี้คือเล็บแต่งให้ทุกตัวแล้วค่ะ
เอาเห็นผมพยายามที่ให้พี่น้องเห็นสีชัดๆนะครับเด้อตัวนี้ นี่ อยากได้เมาเลยตัวใหญ่สูงกับสี่เกือบ150พุ่นละครับแต่ละตัวอยู่นี่นะครับเด้อ
จะเป็นสาวเต็มที่แล้วเนี่ยเป็นสาว
เอา เมื่อนี้เปิดแค่นี้เห็นป่ะครับ
แม่นค่ะ
เปิดให้แค่นี้นะครับพี่น้องครับ
โอ้เลี้ยงหลายมันหลายตัวพอค่ะจังไงเพิ่นมาเบิ่งอยากมากันงัวน้อยก็หลายอยู่
ครับเอามื้อนี้ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับของแม่มุ้ยจากเปียกฟาร์มนะครับมักตัวใดชอบตัวใดแล้วก็ให้ไล่ที่เด็ดนี่ก็ประเภทงัวทองนะครับใหญ่ๆมาเอาเลยนะครับเนาะมักตัวนี้ชอบตัวนี้มาเลือกมาชมเอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ